สวัสดีครับ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ครับ คลิปนี้เราก็จะมาตามชุดสามตัวนะครับ ถึงว่ามันไม่เข้าแต่เราก็จะตามไปนะครับ ทำไมเราไม่หยุด แล้วหาสูตรใหม่มาให้ดู ก่อนจะได้สูตรใหม่นะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เอฟ ซี ถ้างั้นเอจะขอตาม อีกสี่ห้า รอบนะครับ ถ้ามันยังไม่มาก็ ก็จะไม่เอานะครับ จริงๆเราก็ชอบสูตรนี้อยู่นะครับ เอฟ ซี ชอบเอาตัวชนนะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่หนึ่งนะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับ ก็จะได้ห้าหกเจ็ดสามแปดนะครับ หลักสิบก็จะได้ศูนย์ห้า สองหกแปด หลักหน่วยแล้วก็ห้าหกสามแปดสองสี่นะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้ ก็มาดูสูตรที่สองนะครับ ตรงนี้คือสูตรที่สองนะ ก็เข้าแค่หลักสิบเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ส่วนหลักร้อยและหลักหน่วยก็ไม่เข้านะครับ เราจะเอาแค่สองสูตรนี้มาสมเทียบดูชุดสองตัวบนและชุดหลักร้อยนะครับ ก็วันนี้สูตรที่หนึ่งจะได้ห้าศูนย์หกนะครับ ส่วนหลักสิบก็จะได้สองห้าสามหกนะ แล้วก็หลักหน่วยได้ห้าแปด สี่หกนะครับ เดี๋ยวเอจะดึงสองสูตรตรงนี้ไป อีกกระดานหนึ่งนะครับ เราดึงมาตรงนี้เรียบร้อยครับ เอฟ ซี สูตรละร้อยสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองเราจะเขียนอยู่ในชุดกระดาษเดียวตรงนี้ เพื่อมาสมเทียบชุดสองตัวบนที่เอ็ดได้ลงไปในงวดก่อนนะครับ ว่างวดนี้จะมีตัวชนหรือไม่ชนนะครับ เราจะสังเกตสูตรละร้อยก่อนนะครับ ก็ถือว่าชนไปที่ห้านะครับ นะหลักร้อย ชนห้า แล้วก็ชนไปที่หกนะ ก็ถือว่างวดนี้ก็จะมีสองตัวนะครับ เอฟ ซี ในหลักหน่วยนะครับ ก็จะมีสองนะ สู้หลักสิบ มีสอง จะสองสู้นะครับห้า นะครับ ตัวนี้ก็ห้า นะครับ แล้วก็หกนะ สูตรที่หนึ่งก็มีหกสูตรที่สองก็มีหกด้วยนะครับ เรามาสังเกตในหลักหน่วยนะครับ ก็จะมีห้านะครับ สูตรหนึ่ง สูตรสองนะครับ แปดนะ แปด นะครับ แล้วก็สี่ งวดนี้ก็ถือว่าได้ สามตัวในหลักหน่วยครับ หลักสิบก็มีสามตัว โอ้โห อีกตัวหนึ่งนะครับ หลักหน่วยนะครับ ตัวนี้นะ เออ โอ้ งวดนี้ แอดว่ามาแน่นอนนะครับ ก็เดินมาเรียบร้อยตรงนี้สำหรับสูตรหลักร้อยสูตรที่หนึ่งนะครับ เราจะมองไปที่หลักร้อยสูตรนี้และสูตรนี้ก็ถือว่ามันยังชนไปที่ห้าและหกคือเก้านะครับ เอฟ ซี ก็ยังขัดไม่ลงนะครับ ในเมื่อยังขัดไม่ลงก็จะเอาอีกสูตรหนึ่งมา ช่วยอีกทีนะครับ เราก็จะใช้สูตรนี้ นะครับ ก็ถือว่าสูตรนี้งวดนี้ก็ไม่มานะครับ มันออกไปที่เจ็ดเจ็ดห้านะครับ สูตรนี้วันนี้ก็จะได้สี่ห้าหกเจ็ดนะ เดี๋ยวเราก็จะดึงตัวนี้ไปอีกทีนะครับ ก็ดึงมาตรงนี้เรียบร้อยครับ เอฟ ซี ครับ สูตรนี้ก็ถือว่ามันยังชนไปที่ตัวเก้านะครับ ก็ยังคับไม่ลงนะครับ เอฟ ซี ในเมื่อเราคับไม่ลงแล้วนะครับ ก็จะเอาสองตัวเลยนะครับ เอฟ ซี งวดนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้เราเลือกเราก็จะเลือกไปที่ห้านะครับ ก็จะเอาสูตรละ พันหรือว่าสูตรละ ร้อย หรือว่าสูตรนี้มาครบสี่ตัวนะครับ จะเดินไปอีกทีนะครับ เพื่อสมเทียบดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดึงตัวนี้และอีสูตรก็คือสูตรละพันตรงนี้ ก็ตัวนี้คือสูตรละพันนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็จะได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สี่สามนะครับ เออ เดี๋ยวเราก็จะดึงชุดนี้ไปอีกกระดานหนึ่งนะครับ ครับ เราก็ดึงมาตรงนี้นะครับ สูตรละพันนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สี่สามนะครับ สู้นี้เจ็ด เออ สู้นี้นะครับ ก็คือสู้มาครบสามตัวสี่ตัวและชุดสองตัวบนด้วยนะครับ สู้นี้ก็เดินดีนะครับ ถ้าเราสังเกตอย่างนี้ต่อนะครับ เอฟ ซี เราก็จะยึด ชุดสองตัวบนสามคู่นี้เป็นสามคู่เด่นนะครับ ในเมื่อเรายึดตัวนี้เป็น ชุดเด่นแล้วนะครับ สำหรับหลักร้อยมันก็จะชนไปที่ห้าเลหกนะครับ เอสก็จะเอาสูตรหลักพันตัวนี้มาประกอบกับหลักร้อยและชุดสองตัวบนเลยนะครับ เอฟ ซี เอานะเราจะเริ่มไปที่ชุด สามตัวก่อนนะครับ สามตัว ถ้าหลักร้อยได้ห้าเลยหกใช่ไหม เราก็จะไปที่ห้า ห้าหกนะครับ ห้า ห้าหกนะ ปากกาห้า หกห้า ห้าหกห้า ห้าหกแปด เอออย่างนี้นะครับ ปากกาหก ห้าหกนะครับ หก ห้าหก หก หกห้า ปากกาสุดท้ายหก หกแปดนะครับ ในเมื่อเราได้ชุดสามตัวแล้วนะครับ เอ็ดก็จะเอาสูตรหลักพันตรงนี้มาประกอบกับชุดนี้เราก็จะได้สี่ตัว เอฟ ซี พอเข้าใจไหม ก็ไปที่เจ็ดห้าแล้วก็ห้าหกนะครับ เจ็ด ห้า ห้าหก เจ็ด ห้า แล้วก็หกห้านะครับ เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า หก แปดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดคู่ให้เลยนะครับ เอฟ ซี โอเคครับเราจับมาเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดสี่ตัวนะครับ เอฟ ซี มันก็จะมีตามนี้นะครับ ก็คือเจ็ดห้าก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็เจ็ดหก ตัวนี้นะครับ แปดนะเอาหลักพันมาประกอบตัดร้อยแปดห้าก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็แปดหกตัวนี้นะครับ มันก็จะได้ตามนี้นะครับ แล้วในที่นี้เราก็จะเอาสูตรเลขวิ่งสองตัวมาตัวเลขชุดเลขวิ่ง ตัวเดียวมาสมเทียบดูชุดนี้นะครับ เราก็จะเอาสูตรเลขเด่นสองตัวมาตัวมาคัดเลือกลงไปอีกนะครับ ก็ถือว่างวดนี้เข้าไปที่เจ็ดหลักร้อยเจ็ดหลักสิบนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ยี่สิบสี่นะครับ วันนี้ก็จะได้สองและหนึ่งนะครับ ถ้า เอฟ ซี ชอบคิดชอบคำนวณวิธีคิดของเราเราก็จะใช้ หลักพันบวกหลักร้อยแล้วก็บวกหลักสิบนะครับ ก็ผลลัพธ์ก็ได้มาตามนี้นะ ถ้า เอฟ ซี ชอบคิดชอบคำนวณก็ไป คำนวณว่าตัวเลขของ เราตรงนี้มันจะใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับ เอานะ ไปดูสูตรที่เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ วันนี้ก็จะได้สามนะครับ เอฟ ซี เออไม่ใช่ครับ งวดนี้เป็นงวดที่ สิบหกนะเลขมันออกไปที่ แปดเจ็ด เจ็ดห้านะครับ ก็ถือว่าสามตัวนี้ไม่เข้านะครับ เอฟ ซี สูตรนี้วันนี้ก็จะได้ศูนย์นะครับ ศูนย์นะ ก็ถือว่ามันลุกไปสองงวดนะ สิบห้างวดลุกไปสองงวดเออ เราจะดึงตัวนี้ไปอีกกระดานหนึ่งนะครับโอเคครับเราดึงมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี สู้เลขวิ่งสองตัวมาตัว ได้สองและหนึ่งใช่ไหมแล้วก็สู้เลขวิ่งหนึ่งตัว เราสังเกตอย่างนี้นะครับงวดนี้สองสู้นี้ไม่ชนนะครับ แล้วเราก็จะจับคู่นะครับถ้ามันไม่ชนอย่างนี้นะครับก็จะไปที่ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งนะครับ ถ้าเราจะคู่อย่างนี้เรามาสังเกตอย่างนี้ตัว ตัวนี้นะครับไม่มีศูนย์สองและศูนย์หนึ่งสักตัวเลยครับ เอฟ ซี เอออย่างนี้นะ ในเมื่อ มันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เอฟ ซี เราก็จะไม่รู้จะเลือกนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้แอดก็จะมีอีกสูตรหนึ่งมาสมเทียบดูอีกทีนะครับ เราก็จะใช้สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ เราใช้สองสูตรแล้วคัดเลือกเอาตัวชนนะครับ เอฟ ซี ก็ถือว่าสองสูตรนี้มันชนไปที่สามและห้า เจ็ดงวดนี้มันออกไปที่สองตัวบนเลยนะครับและมันก็เข้าละร้อยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ จ้าสองสูตรมันก็จะชนไปที่หนึ่งและเจ็ดนะครับเอานะเอจะดึงตัวนี้ไปนะ เราก็จะวิเคราะห์ลงไปอีกนะครับ ถ้างวดนี้ สูตรนี้มันชนไปที่หนึ่งและเจ็ดเราจะมาสังเกตตัวนี้เลขตัวนี้มันก็จะชนไปที่หนึ่งนะครับเออ ถ้างั้นเอ็ดว่า หนึ่งตัวนี้มีโอกาสนะครับ ถ้าสมมุติว่าเลขวิ่งตัวเดียวตัวนี้ได้ศูนย์ใช่ไหม ถ้าสมมุติเราเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนะครับ สมมุตินะครับ มันก็จะเด่นไปที่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี ในเมื่อมันเด่นไปที่หนึ่ง เรามาสังเกตตัวนี้มันก็ไม่มีสักตัวนะครับ เลขหนึ่งนะครับ เออ ถ้างั้น เราจะสังเกตต่ออย่างนี้นะครับ เราก็จะยึดตัวนี้ นะ มันติดเจ็ดตัวนี้นะครับ และ มันติดศูนย์นะครับ เราจะยึดสองตัวนะครับ ตัวติดเจ็ดและติดศูนย์ นะครับ ถ้าเรายึดตัวที่ติดเจ็ดติดศูนย์ มันก็มี หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับ ก็ถือว่า มันจะมีชุดสี่ตัวนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวไอ้จะดึงตัวที่ติดศูนย์และติดเจ็ดไปอีกกระดานหนึ่งนะครับ ถ้าดูตรงนี้ก็จะงงนะครับ เราก็ดึงมาตรงนี้นะครับ สองตัวบนงวดนี้ เราให้ไปที่สามคู่นี้นะครับ ชุดสามตัวก็มีตามนี้ และชุดสี่ตัวก็จะมีตามนี้นะครับ เอฟ ซี แล้วในที่นี้เราจะมาสังเกตอีกทีนะครับ ก็คือเราเอาชุด เลข มาครบสี่ตัวนะครับ มาสมเทียบ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนตรงนี้นะ เราก็เขียนมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับ มาครบสี่ตัว นะครับ สูตรนี้นะครับ ถ้างวดนี้เราให้สูตรนี้มาครบสี่ตัว แปด เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ถ้ามาครบสี่ตัวนะครับ ศูนย์ ห้า ห้า หก ตัวนี้ มันไม่ติดศูนย์ตัวนี้นะครับ ถ้างั้นตัวนี้แอดว่าน่าจะไม่มานะครับ ถ้ามันมาครบสี่ตัวนะครับ ศูนย์อยู่ทางหน้าไม่เอาเลยนะครับ สุดท้ายเหลือแค่สอง สี่ หก หกชุดนะครับ สำหรับชุดสี่ตัว สามตัวก็สี่ชุดนะครับ และชุดสามตัว เออ และชุดสองตัวก็มีแค่สามคู่นะครับ คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ เอฟ ซี รอแอดจะมาสรุปอีกทีว่ามันจะใช่ตัวตรงนี้หรือไม่ใช่นะครับ คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ครับ โชคดีครับ